คุณชูวิทย์เมื่อวานเนี้ยคุณชูวิทย์มีการโพสต์ออกมาคือบอกอยู่แล้วแหละว่าจะ
ยาวเลย
comeback กลับมาแต่ดันมีโพสต์อยู่โพสต์หนึ่งฮะเรื่องแผนสมรู้ร่วมคิดของฮุนเซนเอากรณีนี้ขึ้นมานะ
ค่ะ อืม
ที่ตัวคุณชูวิทย์มีการโพสต์ใน Facebook ฮะระบุข้อความบอกว่าแผนสมรู้ร่วมคิดของฮุนเซนเบื้องต้นเองเนี่ยบอกว่าประชาชนคนไทยลองตรองดูว่ามันมีอะไรทะแม่งทะแม่งหรือเปล่าภายใต้การเปิดศึกระหว่างตระกูลฮุนกับตระกูลชินวัตรคุณผู้ชมฮะแล้วเบื้องต้นบอกว่าเคยมาเขาบอกกรณีหนึ่งนะเรื่องการมาเยี่ยมบอกกรณีที่มาเยี่ยมตอนป่วยชั้นสิบสี่ใส่ปลอกคอห้อยแขนร่วมเฟรมถ่ายภาพชั้นไหนแฉกันว่าแกล้งป่วยคือถ้าตามข้อมูลบอกก็เคยมาเยี่ยมกันก่อนหน้านี้แล้วเอาภาพตอนแกล้งไม่ใช่โทษโทษทีผมพูดผิดภาพตอนป่วย
ใช่ ตอนที่มาเยี่ยมกัน
ตอนมาเยี่ยมกันหลังจากออกจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่าภาพขวามือที่จะเห็นกันถูกไหมกรณีที่เกิดขึ้นบอกว่าอะไรเป็นผลประโยชน์ที่ขัดกันในทฤษฎีแผนสมรู้ร่วมคิดของผมทักษิณต้องการ Entertainment Complex พรรคเพื่อไทยเดินหน้าพาเลทโปรโมทว่าดีต่อประเทศไทยเหลือหลายสารพัดสารพันอย่างทั้งต่อยอดเพิ่มรายได้ให้ประเทศมหาศาลสร้างงานให้ประชาชนเสมือนยาวิเศษที่อัดฉีดพลิกประเทศไทยให้กลับมาเฟื่องฟูสว่างไสวสถาพรลิ้วล้อพูดกันเป็นเน็ตค้างจอไม่มีแตกแถวคุณผู้ชมฮะมันมีอีกกรณีหนึ่งปรากฏว่าดันมีเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกไม่เอาคาสิโนไม่เอาบ่อนถูกไหม
อืม ใช่
กรณีก็คือของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเกิดมีคุณธรรมขึ้นมาผุดขึ้นมาทันทีต่อต้าน
ใช่
Entertainment Complex แบบหัวชนกำแพงก็คือพรรคภูมิใจไทยออกอาการไม่เห็นด้วยตั้งแต่ไกโหจะแค้นเก่าแค้นใหม่ไม่รู้แต่คนที่รู้ว่านี่คือปฐมเหตุของการขัดแย้งขัดขากันเองแลกดิวหัวสวไม่สุดขอกันดีๆไม่ให้เพราะต่างคนต่างไม่ไว้ใจกันต้องเล่นเกมหักด้ามพร้าด้วยเข่าถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านสารแค้นเก่ามันจบแล้วครับเน
อืม อืม
เอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมฮะหลังจากโพสต์คุณชูวิทย์ต้องบอกว่าคนก็ไปตีความเหมือนทำนองว่าเอ๊ะไปโยงภูมิใจไทยเขามีส่วนรู้เห็นอยู่เบื้องหลังคุณฮุนเซนเอาออกมาเรื่องของคลิปเสียงต่างๆหรือเปล่า
ค่ะ จริงๆ เมื่อวานนี้คุณชาดาก็ออกมาตอบแล้ว
อืม
เรื่องที่บอกว่าเขมรบนไม่ยุ่งเขมรล่าง
ถูกต้อง ล่าสุดวันนี้คุณศุภชัยคุณศุภชัยใช่ไหมใจสมุทรประธานคณะทำงานของเอ่อด้านกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยวันนี้เนี่ยจริงๆทางเพจของพรรคภูมิใจไทยออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยเป็นการชี้แจงผ่านเพจก่อนนะคะ ก็ระบุนะคะว่าคือเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่สนับสนุนคาสิโนเนี่ยเพราะว่าคือทำตามผลโพลของประชาชนที่คนประมาณ
คาสิโน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ต้องการให้มีบ่อนการพนัน แล้วก็ยืนยันเลยว่าไม่เคยร่วมมือกับต่างชาติมากดดันในประเทศต่างจากผู้นำพรรคการเมืองบางพรรคที่สมคบกับต่างชาติจนนำมาสู่ความไม่ไว้วางใจของคนไทยทั้งประเทศ แล้วคุณศุภชัยก็บอกด้วยนะคะว่าจะดำเนินคดีกับคนที่กล่าวให้ร้ายแล้วก็กล่าวเท็จ
ล่าสุดวันนี้คุณศุภชัยก็เลยให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่ามองสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดถึงพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวเปลี่ยนซ้ายมือเป็นโพสต์คุณชูวิทย์หน่อยบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่หาว่าภูมิใจไทยอยู่เบื้องหลังการปล่อยคลิปเสียงของฮุนเซนพรรคภูมิใจไทยไปร่วมมือกับฮุนเซนเพราะฮุนเซนอยากมีคาสิโนแค่ประเทศเดียวแล้วเหมือนว่าเหมือนเอาง่ายๆถ้าคิดไปกันแบบง่ายๆนะเหมือนส่งภูมิใจไทยมาสกัดแข้งสกัดขาหรือเปล่าไม่ให้รัฐบาลตั้ง
อืม ค่ะ
Entertainment Complex
อืม
ก็ยืนยันบอกว่าภูมิใจไทยตามทำตามแนวเสียงของพี่น้องประชาชน
อืม
ที่ไม่อยากให้มีเรื่องของบ่อนคาสิโนในเมืองไทย
ใช
ไม่ได้เกี่ยวเรื่องของฮุนเซนทั้งนั้นส่วนถ้าฮุนเซนเขาไม่อยากให้มีหรืออยากให้มีก็เป็นเรื่องของเขาแต่รู้ว่ากรณีของสมเด็จฮุนเซนก็คงไม่อยากจะให้มีบ่อนคาสิโนในไทยหรอกเพราะเขาก็คงอยากจะมีของเขาประเทศเดียวเหมือนกันมันอาจจะไปสกัดรายด้งรายได้อะไรของเขาหรือเปล่าเป็นเรื่องผลประโยชน์แต่กรณีที่เกิดขึ้นคุณศุภชัยยืนยันบอกผมและภูมิใจไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเพราะมองประชาชนเป็นหลักถูกไหม
่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
และเห็นบอกจะดำเนินคดีเหรอ
ใช่เตรียมจะดำเนินคดีด้วยค่ะคุณศุภชัยพูดช่วงหนึ่งนะคะคือพูดในทำนองว่าคุณชูวิทย์เนี่ยรับงานใครมาหรือเปล่าเขาตั้งคำถามไปนะคะคือลักษณะเหมือนกับรับงานมาเพื่อที่จะบ่อนทำลายพรรคภูมิใจไทยทางพรรคเองยืนยันว่าทางคุณชูวิทย์เนี่ยมีการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีทางพรรคจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม คุณผู้ชมแต่ถ้าฟังจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ย
อืม
คุณชูวิทย์เวลาพูดอะไรออกมาแกก็จะมีหลักฐานถูกไหม
ใช
แกก็จะมีข้อมูลเชิงลึกอันนี้ก็ต้องบอกนะหลายๆเรื่องเหมือนกันเวลาเราไปเจอคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ก็จะมีข้อมูลออกมาให้เราลึกพอสมควร
่ ค่ะ อืม
บางอย่างเปิดได้บางอย่างเปิดไม่ได้แต่ล่าสุดวันนี้จริงๆติดต่อคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์เหมือนบอกเข้าโรงพยาบาลอยู่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่มีการโพสต์เอาไว้ส่วนคุณศุภชัยก็บอกว่า รับงานใครไหมไปรับงานใครมา
อืม
สกัดภูมิใจไทยหรือเปล่าหรือโจมตีภูมิใจไทยไหมคุณศุภชัยก็เลยบอกเดี๋ยวจะไปดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเอาฟังเสียงดูฮะ
สิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดเนี่ย บอกว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการที่จะมาปล่อยคลิป ใช่ไหมครับแล้วก็พูดในลักษณะว่าภูมิใจไทยเองเนี่ย ทำไปโดยร่วมมือคุณฮุนเซนเพราะฮุนเซนเนี่ยอยากได้ คาสิโนแล้ว ประเทศไทยจะตั้งด้วย ก็มีผลทำให้เกิดผลกระทบกับคุณ ฮุนเซนและบอกทั้งหมดเนี่ยมันมีแผนการจากจากพรรคภูมิใจไทยก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยนะครับในแง่ของคาสิโนเนี่ย ภูมิใจไทยเราเนี่ยฟังเสียงประชาชน โพลมหิดลโพลนิด้าเนี่ยเขาได้ออกผลสำรวจมาว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนคนไทยเนี่ยไม่เอาคาสิโน เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยพอบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะมีจะมีนโยบายเรื่อง Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนอยู่ด้วยเนี่ย เราก็แสดงจุดยืนกรรมการบริหารพรรคออกมาแถลงว่าไม่เอาด้วย นะครับแล้วเมื่อเมษาที่ผ่านมาถ้าตามถ้าติดตามกันคุณชัยชนกชิดชอบก็ได้อภิปรายในสภา ว่าไม่เอาคาสิโนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามีจุดยืนการไม่เอาคาสิโน เหมือนกับประชาชนทั้งประเทศ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเป็นพรรคการเมืองเราฟังเสียงประชาชนไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ คุณฮุนเซน แกไม่อยากให้มีคาสิโนอันนั้นมันคนละเหตุผลกันถ้ามีเหตุผลนั้นมีอยู่จริง ยืนยันว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วคุณชูวิทย์ออกมาพูดเนี่ย มันเหมือนว่าตัวเองเป็นคนรู้เรื่องแผนต่างๆว่าอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งคุณชูวิทย์เนี่ยในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยเป็นบุคคลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะทุกครั้งที่มีบรรยากาศทางการเมืองเนี่ย การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยจำได้นะครับคุณชูวิทย์ก็ออกมา เรื่องต่อต้านกัญชาซึ่งเราไม่มีนโยบายกัญชา กัญชามันถูกปลดปลดล็อกแต่ปีหกสองแล้วคุณชูวิทย์ก็มาออกมาต่อต้านกัญชาเมื่อปีหกห้าซึ่งกัญชามันจบไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราก็เชื่อมั่นว่า คุณชูวิทย์เนี่ยรับงานใครมาเพื่อจะมาทำลายภูมิใจไทย วันนี้ก็มาอีกแล้วหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแหละแต่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยสังคมต้องต้องฟังด้วยความตรึกตรองอย่างดีนะครับนี่ก็ก็ต้องเรียนว่าเรื่องคุณชูวิทย์เนี่ย เรายืนยันว่าถ้าคุณชูวิทย์พาดพิงมาอย่างนี้เนี่ยพรรคเองก็จะดำเนินคดีกับถ้าถ้ามีการกล่าวหาพรรคโดยข้อความมันเป็นเท็จ อย่างนี้เป็นการใส่ร้ายป้ายสีครับ
คุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมนิดนึงฮะลักษณะก็คือเมื่อวานนี้ขอคลิปเสียงของฮุนเซนขึ้นมาอีกรอบนึงไม่ใช่คลิปเสียงสิคลิปแถลงของฮุนเซนที่พูดกรณีที่คุณทักษิณน่ะแกล้งป่วยอ่ะ แล้วเปิดควบคู่กับภาพตอนคุณทักษิณกับฮุนเซนถ่ายภาพคู่กันที่บ้านจันทร์สองล่าแล้วเดี๋ยวฟังเสียงอีกสักครั้งหนึ่งคือถ้าจำกันไม่จำกันไม่ได้เนี่ยเมื่อวานเนี้ยตัวของคุณฮุนเซนบอกว่าตอนที่ผมมาผมจะถ่ายรูปคุณคุณทักษิณเองก็ดูปกติแล้วพอจะถ่ายรูปปุ๊บก็ไปหยิบพวกปลอกคอไปหยิบปลอกแขนมาใส่เอาลองฟังดูฮะ
ថៃស៊ីនអត់មានឈឺអីទាំងអស់អត់មានឈឺអីទាំងអស់ខ្ញុំឲ្យហោះទៅសួរសុខទុក្ខថៃស៊ីនដល់ទៅពេលថតរូបទៅយកអាប្រដាប់ពាក់កនេះយកមកពាក់អាដៃនេះយកពាក់ដើម្បីថតរូបថតជាប់ហើយដោះចេញទៅស៊ីបាយចឹងអត់ឈឺទេអាហ្នឹងគេហៅល្បិចឈឺទេតែខាងថៃគេរកឃើញហើយតែខ្ញុំគ្រាន់តែបន្ថែមព្រោះវាមានពិរុទ្ធភាពទាំងថៃទីនទាំងអង្គអ៊ីងដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីបច្ចុប្បន្នខ្វះភាពស្មោះត្រង់ទៅហើយ
คุณผู้ชมฮะหนึ่งคนที่มาพูดเรื่องนี้ได้ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือไปร้องเรื่องชั้นสิบสี่
อืม
แล้วก็ถูกระบุว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่บอกเคยไปเยี่ยมคุณทักษิณขณะที่พักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจด้วย
ค่ะ
คุณเสรีพิสุทธิ์วันนี้ว่ายังไงบ้าง
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคะก็บอกว่าตัวเองได้มีโอกาสไปเยี่ยมคุณทักษิณที่ชั้น สิบสี่ ถึง สอง ครั้ง ยืนยันเลยไม่ได้ป่วยจริง ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าคนป่วย ไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจ ไม่ได้ใส่เฝือก คือไม่ได้เป็นอะไรเลยอะค่ะ แข็งแรงดีทุกอย่าง ตอนที่จะขึ้นไปเยี่ยมที่ชั้น สิบสี่ เนี่ยก็เหมือนมีคนจัดคิวอะมีคนส่งไลน์มาบอกแจ้งว่าวันนี้เป็นคิวของคุณเสรีนะ จัดสรรให้เข้าไปเยี่ยม ลักษณะเหมือนชั้น สิบสี่ เนี่ยเป็นห้อง วี ไอ พี ห้องรับแขกไปเลย
รออยู่เนี่ย
ค่ะพ้องกันไหมคะกับที่ฮุนเซนได้มีการออกมาแถลงอะค่ะ
ครับคือมันต้องแยกกันว่า คุณทักษิณเนี่ยนะ ได้รับพระราชทานอภัยโทษให้ ลดโทษจำคุกเหลือหนึ่งปี แต่ว่าพอเริ่มเข้าถึงเรือนจำปุ๊บคุณทักษิณก็อ้างว่าป่วยเลย แล้วก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่หกเดือนใช่ไหมฮะเพราะในช่วงหกเดือนแรกเนี่ยยังไม่ครบถึงหนึ่งปีใช่ไหม ก็หมายความว่าอยู่ทำไมยังไม่กลับไปเรือนจำมานะ ที่จะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจถึงหกเดือนก็เพราะว่าเพราะว่าป่วยถูกไหมแต่พี่ไปเยี่ยมมาสองครั้งเนี่ย ก็ไม่เจอไม่ป่วยหรอก ถูกไหม อ่าไม่ป่วยไม่ได้ใส่ ไอ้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 เสื้อผ้าคนป่วยไม่ได้มีอาร์มสลิงไม่ได้มีไอ้เฝือกอ่อนไม่ได้มีน้ำเกลือออกซิเจนไม่ได้มีอะไรอะไรทุกอย่างนะก็มาเดินใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเนี้ยกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาทักคุยกับพี่ครั้งแรกก็ครึ่งชั่วโมงข้างหลังก็ชั่วโมงหนึ่งนะ ก็สรุปแล้วในช่วงหกเดือนแรกก็ไม่ป่วย นะถ้าถ้าป่วย เออถ้าถ้าไม่ป่วยนะก็ต้องกลับ กลับเรือนจำถูกไหมเพราะยังอยู่ในช่วงหนึ่งปีเนี่ย แต่ว่า ช่วงนั้นนะก็ทำเป็นป่วยไงใช่ไหมฮะแต่หลังจากนั้นกลับมาบ้าน นะก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงหนึ่งปีใช่ไหม ก็จะต้องควบคุมตัวอยู่ที่บ้านจันทร์สองล่านะอีกหกเดือน ใช่ไหมฮะแล้วคุณฮุนเซนก็มา